สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พบกับลูกชาวนานักล่าฝันครับจะเอาระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับล่าสุดมาชี้จุดสำคัญมาอธิบายแล้วก็เจาะจุดสำคัญที่คิดว่ามันจะเป็นข้อสอบนะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยหรือว่ากดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับหรือว่าคนที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นบัญชีพร้อมเพย์ไว้ให้นะครับด้านล่างนี้ นะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนได้ นะครับก็ในเดือนนี้ก็มีคนโดเนทมาหลายคนเหมือนกันเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอนะครับขอบคุณนะครับตอนช่วงสิ้นเดือนนะครับโอเค ผมต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับระเบียบ ผมใช้เรียกว่าระเบียบงบแล้วกันนะครับระเบียบงบเนี่ย ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยเราไปดูภาพรวมก่อนดีกว่านะครับอ่ะผมสรุปภาพรวมของระเบียบตัวนี้ไว้อย่างนี้ครับ คือต้องบอกก่อนว่าบริบทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะ มีหน้าที่ในการทำบริการสาธารณะคำว่าบริการสาธารณะคือการจัดทำนะครับอะไรก็ได้ขึ้นมาอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้คนนะครับส่วนมากสามารถเข้าถึง นะครับเช่นเรื่องอะไรฮะ ทำเรื่องของสุขภาพใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับเห็นไหมฉีดวัคซีนเนี่ยก็เป็นบริการสาธารณะนะครับทำเรื่องของการจัดการศึกษานะครับเด็กนักเรียนก็สามารถมาเรียนได้นะฮะแล้วก็รวมถึงการสร้างถนนหนทางไฟฟ้าอะไรพวกนี้คือบริการสาธารณะทั้งหมดเลยฮะอันนี้คืออำนาจหน้าที่ของอปทที่เขามีนะครับถ้าอยากรู้ว่าอปทนั้นทำอะไรได้บ้างพวกเราก็ไปดูในพรบ การกระจายอำนาจนะครับจะเขียนไว้หมดเลยว่าอปทนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งถามว่าอปทเอาเงินมาจากไหนก็มีรายได้ที่หาเองฮะจัดเก็บภาษีนะครับรายได้จากค่าธรรมเนียมค่าขออนุญาตต่างๆอย่างเงี้ยก็เป็นรายได้นะครับแล้วก็รายได้ที่รัฐบาลอุดหนุนให้นะครับประจำปีก็เป็นเงินรายได้ โอเคไหมฮะทีนี้ พออันนี้คือบริบทนะฮะข้อ1คือบริบทข้อ2ครับคือ การใช้เงินฮะทีนี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีหน่วยงานย่อยๆไปอีกนะครับบางทีเขาเรียกว่าสำนักเรียกว่ากองเรียกว่าส่วนราชการต่างๆภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่ง แต่ละส่วนราชการนั้นแต่ละหน่วยงานนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมี อำนาจหน้าที่ของใครของมันแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนเลยเช่นนี้ฮะ กองช่างใช่ไหมก็จะไปทำเรื่องของโครงสร้างนะครับ เรื่องของช่างเรื่องของการก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับถนนหนทางอะไรก็ว่าไปนะครับกองการศึกษาก็ชัดเจนครับบอกตามชื่อนะครับส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษาภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับกองคลังเห็นไหมฮะก็ทำเรื่องคลังงบประมาณจัดเก็บภาษีรายรับรายจ่ายอะไรพวกนี้นะครับกองการสาธารณสุขเห็นไหมครับเก็บขยงเก็บขยะนะครับดูดสิ่งปฏิกูลนะครับอันนี้ก็แบ่งงานกันชัดเจนเลย เนี่ยคือการเอางานจริงๆลงไปทำมันจะเอาไปทำแบบนี้นะครับทีนี้พอทุกปีที่เขาจะทำงบประมาณเนี่ยนะครับหน่วยงานต่างๆเนี่ยหมายถึงว่าสำนักกองต่างๆนะครับ ก็จะทำเสนอขึ้นมาว่าในปีงบนี้นะครับจะในปีงบจะถึงนี้เนี่ยนะครับหน่วยงานนั้นจะทำโครงการอะไรบ้างเช่นโครงการสร้างถนนโครงการสร้าง คลองน้ำอะไรขุดคลองลอกคลองอะไรก็ว่าไปนะครับเป็นงบประมาณเป็นโครงการที่เขาจะทำแล้วก็มีงบประมาณว่าโครงการนี้เกิดขึ้นช่วงนี้ทำช่วงไหนใช้เงินเท่าไหร่มีใครรับผิดชอบนะครับมันก็จะถูกเสนอขึ้นมากองใครกองมันแล้วทีนี้มันก็จะเอามาถูกรวมนะครับเป็นภาพรวมของอบท.ว่าทั้งอบต.นี้ทั้งปีนะครับทั้งเทศบาลเนี่ยทั้งปีจะทำอะไรบ้างมันจะถูกรวมเป็นเอกสารเล่มหนึ่งนะครับฉบับหนึ่งเล่มใหญ่ๆเล่มหนึ่งนะครับโดยมีปลัดฮะปลัดในที่นี้นะครับในระเบียบตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อนะเขามีชื่อนะปลัดชื่อก็คือ เจ้าหน้าที่ งบประมาณนะครับเจ้าหน้าที่งบประมาณผมจะเรียกว่าปลัดแล้วกันปลัดนี่คืออะไรฮะคือข้าราชการท้องถิ่นครับที่มีอำนาจ ควบคุมดูแลนะครับบริหารจัดการ รองลงมาจากนายกอีกทีหนึ่งพูดง่ายๆว่าเป็นข้าราชการประจำที่ตำแหน่งใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอปท.เนี่ยก็ ยังมีนายกที่ใหญ่ที่สุดอีกนะครับ ทีนี้พอปลัดรวบรวมเป็นภาพรวมของทั้งอปท.แล้วใช่ไหมก็เอามาเสนอนายกนะครับนายกก็จะพิจารณาว่าโอเคนะถ้าโอเคแล้วก็เอาเสนอเข้าสภาครับผมก็เข้าสภาท้องถิ่นนะครับในการเห็นชอบ กว่าจะออกมาเป็นงบประมาณเนี่ยนะครับมันต้องเข้าสภาสภาเห็นชอบแล้วก็จะเสนอมายังผู้กำกับดูแลตามกฎหมายครับผู้กำกับดูแลถ้าเป็นอบต.ใช่ไหมก็จะเป็นนายอำเภออย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นเทศบาลเป็นอบจ.อย่างเงี้ยก็จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับถ้าผู้ว่าหรือนายอำเภอเขาอนุมัติเรียบร้อยนะครับก็จะต้องมีการประกาศให้ประชาชน ในเขตของตนเองเนี่ยทราบ นะครับอันนี้ก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็พอมันได้ข้อบัญญัติงบประมาณขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม นี่แหละครับคือการใช้เงินเอาเงินไปทำตั้งสมมติว่าตั้งโครงการสร้างถนนไว้5 ล้านอย่างเงี้ยนะครับพอมันออกมาเป็นข้อบัญญัติเรียบร้อยถึงจะทำได้โอเคไหมถึงจะทำได้ถ้าในปีนั้นนะครับไม่ได้ทำโครงการเข้าข้อบัญญัติไว้นะครับไม่ได้มีการตั้งงบไว้คุณจะใช้เงินไม่ได้เลยจะใช้เงินได้แค่ที่ระบุ ในข้อบัญญัตินะครับถ้าเป็นอบต.เป็นอบจ.อย่างเงี้ยจะเรียกว่าข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีแต่ถ้าเป็นเทศบาลก็จะเรียกว่าเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับแต่มันคืออันเดียวกันโอเคไหมอันนี้คือบริบทภาพรวมนะครับ พูดมาซะเยอะเลยนะครับยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยนะทุกคน อ่ะผมไปไล่มาตั้งแต่ด้านบนเลยแล้วกันนะครับผมไปไล่มาตั้งแต่ด้านบนเลย เริ่ม นะครับซึ่งระเบียบตัวนี้ก็เป็นระเบียบที่ออกมาปี 63 นะครับฉบับล่าสุดเลยได้มีการยกเลิกระเบียบพวกนี้ทั้งหมดนะครับ ยกเลิกทั้งหมดเลยตอนที่ผมทำหนังสือตอนนั้นสอบนักวิเคราะห์ก็ยังทำอันเก่าอยู่พอทำอันเก่าไปแป๊บหนึ่งได้ไม่นานนะครับระเบียบตัวนี้ก็ออกมา ทำหนังสือเสร็จประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละแล้วก็ระเบียบตัวนี้ก็ออกมาใหม่นะครับกลายเป็นว่าเราก็ต้อง มาแก้หนังสือของเราใหม่นะโอเคซึ่งในฉบับนี้ก็จะมีเรื่องของคำนิยามครับระเบียบตัวนี้ก็จะมีคำนิยาม นะครับคำนิยามที่มันสำคัญก็คือเรื่องของงบประมาณครับงบประมาณนั้นหมายถึงแผนงานหรืองานสำหรับประมาณการด้านรายรับและรายจ่าย แสดงในรูปของเป็นตัวเลขนะครับเป็นจำนวนเงินในการตั้งงบประมาณคือแสดงผลดำเนินงานออกเป็นตัวเลขนะครับเป็นจำนวนเงินพูดง่ายๆว่างบประมาณนั้นเนี่ยก็จะต้องระบุว่างบประมาณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่มีโครงการนี้ใช้เงินเท่านี้รวมทั้งในภาพรวมต้องใช้เงินกี่บาทอะไรแบบนี้นะครับส่วนอื่นๆพวกเราไปดูเพิ่มเติมได้นะครับแผนงานงานนะครับสภานะครับก็จะเป็น ระเบียบตัวนี้ก็ใช้กับสภาอบจ.สภาเทศบาลและก็อบต.นะครับ ถ้าผู้บริหารท้องถิ่นก็หมายถึงนายกนะฮะ นะครับถ้าเจ้าหน้าที่งบประมาณก็หมายถึงปลัดโอเคไหมครับถ้าเจ้าหน้าที่งบประมาณหมายถึงปลัดโอเคนะทีนี้ ที่มันสำคัญนะผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วตรงนี้ปีงบประมาณครับปีงบประมาณเนี่ยเขาไม่ได้นับมกราถึงธันวานะทุกคนเขาจะนับตุลานะครับตุลาของปีนี้ไปชน30กันยาของปีหน้าอันนี้เขาเรียกว่าปีงบประมาณนะครับปีงบประมาณนะ สำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาดูก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับสำหรับคนที่อ่านหนังสือมาเจนจัดอยู่แล้วเนี่ยก็ เข้าใจตรงนี้ได้ไม่ยากนะครับเป็นเรื่องของการใช้งบประมาณเรียกว่าปีงบนะหลักการในการที่จะ อ่านหนังสือนะครับผมใช้ประจำเลยอ่านไปเรื่อยๆไปเจอจุดไหนที่มันสำคัญนะครับทุกคนเราตั้งคำถามกับตัวเองว่าตรงเนี้ยมันสามารถเป็นข้อสอบได้หรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าตรงนี้มันสำคัญสามารถเป็นข้อสอบได้เราก็ พยายามจดจำแล้วก็เน้นไว้นะครับโอเค ข้อ6เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นข้อสอบได้ นะครับแล้วก็มันก็เคยเป็นข้อสอบมาแล้วด้วย ถ้างบประมาณรายจ่ายประจำปีออกไม่ทันนะครับออกไม่ทันใช้ในงบประมาณใหม่ให้ใช้งบประมาณ ที่ล่วงมาแล้วไปพลางๆก่อนได้เช่นปีงบ64กำลังจะหมดอยู่แล้ว แล้วมันจะขึ้นปีงบ65ใหม่แล้วงบประมาณสำหรับปีงบ65เนี่ยมันยังอนุมัติยังไม่ทันมันยังไม่เสร็จนะครับก็ใช้ของปี64ไปพลางๆก่อนได้อันนี้เคยออกข้อสอบนะครับผมให้ดอกจันไว้นิดนึงนะครับในเอกสารฉบับนี้ผมจะมี โน้ตให้นะครับมีชี้จุดให้ว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดออกข้อสอบนะครับรวมถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เป็นผู้รักษาการนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยเนาะ อันนี้สำคัญอาจจะออกข้อสอบได้เหมือนกันเจ้าหน้าที่งบประมาณนะครับในที่นี้ผมจะเรียกว่าปลัดแล้วกัน นะครับ ปลัดเนี่ยก็จะมีหน้าที่เรื่องของงบประมาณนะในการเรียกนะครับเรียกให้หน่วยงาน ต่างๆภายใน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเสนองบประมาณขึ้นมาเสนอขึ้นมาว่าในปีนี้จะมีรายจ่ายรายรับอะไรบ้างนะครับเสนอขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอเสนอขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับปลัดก็จะมีหน้าที่ในการมาวิเคราะห์นะครับ มาพิจารณาในภาพรวมว่ามันมีความ มันเป็นมีความยังไงเป็นไปได้ไหมงบอันนี้ใช้งบเกินไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถูกกฎระเบียบคำสั่งต่างๆหรือเปล่านะครับแล้วก็รวมถึงมีหน้าที่ในการสั่งการครับควบคุมกำกับดูแล เห็นไหมครับปลัดจะเป็นคนดูในภาพรวมทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฮะถ้าคนที่เป็นปลัดนะครับก็จะต้องมีความรู้ทั้งภาพรวมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยอย่างที่บอกครับปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นข้าราชการประจำที่มีตำแหน่งใหญ่ที่สุดนะครับมีอำนาจในการควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติงานทุกสิ่งทุกอย่างภายในอบท.รองลงมาจากนายกอีกทีหนึ่งโอเคไหมครับซึ่งปลัดเนี่ยก็จะรู้งาน นะครับ อ่ะ ไปที่ข้อ10โอ้นี้สำคัญเลยผมจะอยู่กับตรงนี้นิดนึงฮะข้อ10เนี่ยนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าออกข้อสอบแน่นอนอย่างน้อยๆ1ข้อตรงเนี้ยนะครับให้ดอกจันไว้เลย งบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นอาจจำแนกได้เป็น2แบบครับ1คืองบประมาณรายจ่ายทั่วไปครับ2คืองบประมาณรายจ่ายเฉพาะกาลนะครับอาจจะออกเป็นข้อสอบนะทุกคนตรงนี้ดูให้ดีนะครับดูให้ดีตรงนี้ ซึ่งในข้อ13เนี่ยงบประมาณรายจ่ายทั่วไปนั้นก็จะแบ่งเป็นงบกลางครับแล้วก็งบประมาณรายจ่ายตามแผนงานเห็นไหมมันจะย่อยไปเรื่อยๆซึ่งพวกเราจะต้องทำความเข้าใจให้ดีๆตรงนี้ นะครับคนจะสอบนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ยแน่นอนอันนี้มันคืองานหลักของคุณอยู่แล้วในเรื่องของการทำงบประมาณทำแผนประจำปีอะไรทุกอย่างเนี่ยอันนี้คืองานหลักของนักวิเคราะห์นโยบายและแผนคุณจะต้องทำทั้งภาพรวมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยครับ ก็งานข้อค่อนข้างที่จะยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งงบประมาณรายจ่ายตามแผนงานเนี่ยก็จะแบ่งเป็นงบประมาณ รายจ่ายประจำแล้วก็รายจ่ายเพื่อการลงทุนอีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะมันจะ ย่อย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 ลงมาไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ตรงนี้สำคัญ โอเคไหมข้อสอบถามได้ไหมครับถามได้ไหมว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีของอปท.จำแนกเป็นอะไรบ้างหรืองบประมาณรายจ่ายทั่วไปนั้นจำแนกเป็นรายจ่ายแบบไหนบ้างอย่างเงี้ยหรือรายจ่ายตามแผนงานจำแนกได้ย่อยลงมาอีกยังไงบ้าง ออกข้อสอบได้หมดเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะออกข้อสอบได้หมดเลยนะครับ อันนี้ดูดีๆตรงนี้ผมว่าให้2ดอกจันนะน่าจะมี1หรือ2ข้อนะครับตรงนี้ ในข้อ10 11 12เนี่ยนะครับตรงเนี้ย อาจจะมี ใครมาดูวิดีโอนี้แล้วผมว่าคุณโชคดีแล้วแหละนะครับคุณโชคดีแล้วที่ได้ดูวิดีโอนี้นะครับดูฟรีด้วยผมมีเอกสารแจกด้วยนะครับโคตรดีพูดเลยนะฮะโอเค ทีนี้มันก็จะย่อยมาอีกในเรื่องของรายจ่ายประจำนะครับ รายจ่ายประจำเห็นไหมเฮ้ยขออภัยครับรายจ่ายทั่วไปเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นรายจ่ายกลางนะครับกับรายจ่ายตามแผนงานในข้อนี้มันก็จะมาเจาะรายจ่ายตามแผนงาน เห็นไหมฮะก็จะเป็นรายจ่ายประจำกับรายจ่ายเพื่อการลงทุนอันนี้ก็ออกข้อสอบและมันเคยออกข้อสอบมาแล้วด้วย นะครับให้ดอกจันตรงนี้ตรงไหนดีอ่ะนี่ให้ไปแล้ว อ่ะ รายจ่ายประจำครับ ก็จะมีทั้งหมด4แยกมาเป็น4ประเภทด้วยกันคืองบบุคลากรนะครับเห็นไหมงบที่เป็นสำหรับเงินเดือนนะครับเงินเดือนค่าจ้างของบุคลากรที่ทำงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับงบดำเนินงานครับ งบดำเนินงานแล้วก็งบเงินอุดหนุนนะครับแล้วก็งบรายจ่ายอื่นจะมี4อย่างด้วยกันนะครับจะมี4อย่างแล้วก็ตามลักษณะนี้เลยนะครับ งบเงินอุดหนุนเนี่ยไม่ใช่รายรับนะ มันจะไม่เหมือนกันกับที่รัฐบาลเนี่ยอุดหนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ในที่นี้หมายถึงว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอุดหนุนให้กับหน่วยงานอื่นนะครับเพื่อใช้ในการดำเนินงานตามภารกิจ คืออบทเอาเงินไปให้เขาอะนะครับจะไม่เหมือนที่รัฐบาลเอาเงินมาให้อปทนะครับทีนี้รายจ่ายเพื่อการลงทุนนะก็จะเป็นรายจ่ายที่มีลักษณะค่าครุภัณฑ์ครับค่าที่ดินค่าสิ่งก่อสร้าง นะครับถ้าเกิดว่าข้อสอบถามในหน้านี้พวกเราจะต้องตอบให้ได้ว่า งบประมาณรายจ่ายที่มีลักษณะเป็นค่าครุภัณฑ์ค่าที่ดินค่าสิ่งก่อสร้างเนี่ยจัดอยู่ในงบประมาณรายจ่ายประเภทใดแบบใดอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะต้องตอบงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนโอเคไหมฮะ แต่เป็นประมาณนี้ข้อสอบคือคุณจะต้องแยกให้ได้นะครับแยกหมวดรายจ่ายให้ได้อันนี้ก็สำคัญผมว่าออกข้อสอบแน่นอนอ่ะคือหัวใจหลักสำคัญมันอยู่ในหน้านี้แหละนะครับเพราะชื่อมันก็คือระเบียบ งบประมาณไง มันก็เนี่ยงบประมาณใช้เงินงบไหนหมวดไหนอะไรแบบนี้นะครับ สำคัญนะหน้านี้ จุดออกข้อสอบจุดต่อมาครับผมคือรายรับของอปทฮะ รายรับของอปทครับเห็นไหมเงินที่รายรับก็คือเรารับมานะครับอันเนี้ยมาจากพรบการกระจายอำนาจนะครับ หมวดภาษีอากรฮะอปทเก็บภาษีก็เป็นรายรับใช่ไหมหมวดค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตนะครับคนจะมาขออนุญาต1 2 3 4แล้วในกฎหมายมันกำหนดให้จะต้องเสียเงินให้อปทเงี้ยอันนี้ก็เป็นรายรับนะครับ รายได้จากทรัพย์สินอื่นนะครับรายได้จากสาธารณูปโภคกิจการพาณิชย์นะครับรายได้จากเงินอุดหนุนเห็นไหมอันนี้คือรัฐบาลจัดสรรให้เรานะครับอันนี้ก็เป็น ข้อหนึ่งที่น่าจะออกข้อสอบเหมือนกันนะครับให้ไว้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ไปที่ข้อ18ฮะอันนี้ก็เรื่องทั่วไปครับพวกเราไปศึกษาเพิ่มได้อันไหนที่มันสำคัญเนี่ยผมจะ ใส่ตัวแดงใส่โน้ตไว้ให้นะครับข้อ19นี้พูดถึงเรื่องของเงินสำรองจ่ายในงบกลางนะอบทเนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดเงินสำรองจ่ายในงบกลางได้ในกรณีนี้ฮะ กรณีฉุกเฉินที่มีเหตุสาธารณภัยนะครับหรือกรณีการป้องกันยับยั้งก่อนเกิดสาธารณภัยนะครับพูดง่ายๆว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็สามารถที่จะตั้งงบประมาณได้ไว้ในเป็นเงินสำรองไว้ในงบกลางเพื่อที่จะป้องกันการเกิดสาธารณภัยสาธารณภัยเช่นอะไรฮะน้ำท่วมเป็นไหมใช่ครับไฟไหม้นะครับภัยแล้ง ใช่ไหม ฝนตกน้ำท่วมไฟแล้งนะครับโรคโควิด -19 อย่างเงี้ยก็เป็นสาธารณภัยคือภัยอะไรก็ได้ที่มันกระทบกับคนหมู่มากนะครับเขาเรียกว่าสาธารณภัยทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดที่เกิดกับสัตว์โรคระบาดที่เกิดกับพืชโรคระบาดที่เกิดกับคนนะครับอันนี้ก็เป็นสาธารณภัยทั้งหมดเลยซึ่งการใช้จ่ายเงินในงบกลางเนี่ยนะครับก็เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นหมายถึงใครครับ นายกเนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นคือนายกนะครับ ทีนี้ ในข้อ 20 ถึงข้อ 22เนี่ยบอกว่างบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ตราให้เป็นงบประมาณรายจ่ายเหมือนกับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมคืออะไรครับคือถ้าเกิดว่างบประมาณประจำปีที่ออกมาแล้วเนี่ยมันไม่พอนะครับมันไม่พอใช้จ่ายเห็นไหมครับหรือมันมีความจำเป็นที่จะต้อง ตั้งรายการรายจ่ายขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยอันเนี้ยก็สามารถที่จะตาเป็นงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาได้อันนี้ก็น่าจะออกเป็นข้อสอบเหมือนกันนะครับคือจริงๆระเบียบตัวนี้มันออกเป็นข้อสอบได้ประมาณ 10 ถึง 20 จุดนะครับ เป็นระเบียบที่ไม่เยอะสั้นๆแต่ ใช้วิธีในการจำค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่า มันรายละเอียดมันเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค ไปที่โอ้อันนี้การจะทำงบประมาณอันนี้ต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลย นะครับในข้อ 22เนี่ยผมให้เป็นออกข้อสอบเลยตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าการที่จะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะใช้จ่ายนะครับอะไรก็ตามเขาจะพัฒนาเรื่องไหนก็ตาม มันจะต้องมีเขาเรียกอะไรอะ แผนพัฒนานะครับงบประมาณกับแผนพัฒนามันก็ต้องสอดคล้องกันนะครับคือ เอาง่ายๆนะครับในปีงบประมาณหนึ่งเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นจะต้องมีแผนในการพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจะต้องมีแผน แผนว่าตั้งในงบนี้นะครับจะทำอะไรบ้างจะสร้างอะไร 1 2 3 4 แล้วแผนที่เขาตั้งไว้เนี่ยมันก็จะมาปรากฏในเทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติรายจ่ายว่าโครงการนี้จะทำแล้วมันจะมาปรากฏเป็นเงินนะครับพูดง่ายๆแผนเนี่ย แผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยคือเรื่องที่จะทำส่วนข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเนี่ยคือเงินที่จะใช้นะครับ2อย่างมันจะต้องตรงกันคู่กัน แต่ในแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยบางโครงการก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้ นะครับจะเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาเริ่ม step มันเป็นอย่างนี้ฮะ step ที่1ฮะหัวหน้าหน่วยงานครับหมายถึงอะไรฮะผอ.กองผอ.สำนักเนี่ยก็มีการจัดทำประมาณการรายรับรายจ่ายนะครับเสนอขึ้นไปว่าในปีนี้หน่วยงานของฉันจะมีโครงการทำอะไรบ้างนะครับก็จะเสนอขึ้นไปหัวหน้าหน่วยงานคลังในที่นี้หมายถึงว่าผอ.กองคลังผอ.สำนักคลังอะไรเงี้ยนะครับก็จะรวบรวมรายงานการเงินสถิติต่างๆนะครับ ที่ทุกส่วนราชการเนี่ยเสนอขึ้นมาเสนอต่อเจ้าหน้าที่งบประมาณคือใครครับปลัดนะครับปปาจุดปลัดเจ้าหน้าที่งบประมาณเสร็จปุ๊บปลัดนี่ก็จะมีหน้าที่ในการวิเคราะห์นะครับรวบรวมให้มันเป็นภาพรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลย นะครับแล้วก็จะมาเสนอต่อผู้บริหารท้องถิ่นอีกทีหนึ่งผู้บริหารท้องถิ่นคือใครครับคือนายกไงนะครับเสร็จปุ๊บผู้บริหารท้องถิ่นก็จะมีการดูนะครับแล้วก็พิจารณาแล้วโอเคมันน่าจะ โอเคแล้วแหละอะไรเงี้ยเขาก็จะนำเสนอครับ เสร็จปุ๊บนะครับพอได้เอกสารได้เรื่องที่จะเสนอแล้วเนี่ยเขาก็จะเอามาเสนอ ต่อสภาครับภายในวันที่15ตรงนี้เป็นข้อสอบได้แน่นอน 100% เลยตรงนี้ออกข้อสอบได้แน่นอนครับ เนี่ยคือพอผู้บริหารท้องถิ่นเขาโอเคแล้วใช่ไหมเขาก็จะให้ปลัดเนี่ยนะครับทำเป็นร่างงบประมาณรายจ่ายนะเป็นร่างเสนอเข้าสภาว่าทั้งปีเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะใช้เงินด้วยอะไรบ้างจะใช้เงินในตรงไหนจะใช้เงินโครงการอะไรอะไรเงี้ยนะครับ ต้องเสนอสภาภายในวันที่15สิงหาคมอันนี้ออกข้อสอบแน่นอนผมบอกเลย คือมันออกตรงไหนไม่ได้อีกแล้วอ่ะมันสำคัญอยู่ตรงเนี้ยนะครับเรื่องของการเสนอครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเห็นว่า ไม่สามารถที่จะเสนอร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทันวันที่15เนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีการ แจ้งนะครับแจ้ง รายงานสภาให้ทราบนะครับแล้วก็อาจจะกำหนดด้วยว่าถ้าเสนอ15ไม่ทันเนี่ย คาดว่าจะเสนอได้ทันวันไหนอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้พูดง่ายๆว่าก่อนที่จะมาเป็นงบประมาณรายจ่ายเนี่ยจะต้องผ่านสภาก่อนจะต้องเข้าสภาให้สภาเห็นชอบเราอย่าลืมนะหลักการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผู้บริหารนี่คือนายกเป็นผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฝั่งสภาเนี่ยคือเขาทำงานเหมือนถ่วงดุลอำนาจกันนะครับนายกก็จะใช้เงินอะไรจะต้องมาผ่านสภานายกจะทำอะไรต่างๆนานาที่มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะครับเกี่ยวข้องกับการใช้เงินนู่นนี่นั่นจะต้องมาผ่านสภาให้สภาเห็นชอบ โอเคไหมครับเพราะว่าสภาก็เปรียบเสมือน ประชาชนมานั่งในสภาแต่ว่าเขาเลือกผู้แทนเขาเข้ามานะฮะโอเคไหมฮะ ทีนี้ในข้อต่อมาครับผมข้อ25นี้ก็ ไม่ได้สำคัญก็ผ่านไปเนาะ ประเด็นที่มันจะออกข้อสอบได้อันนี้ผม ให้ดอกจันอีกออกข้อสอบแน่นอนครับตรงนี้ผมพูดเลยออกแน่นอนถ้าการสอบท้องถิ่นรอบนี้นะครับคนที่สอบภาคขอที่ได้ใช้ระเบียบตัวนี้ถ้าข้อสอบตรงนี้ไม่ออกเนี่ยคุณ มาที่นนทบุรีได้เลยเดี๋ยวผมจะเลี้ยงกาแฟคุณหนึ่งแก้วนะครับผมท้าได้เลยว่ายังไงก็ต้องออกข้อสอบอย่างแน่นอน นะครับถ้าตำแหน่งที่มีระเบียบตัวนี้จุดนี้ออกข้อสอบแน่นอนหน้านี้นะครับเรื่องของการโอนการเปลี่ยนแปลงงบประมาณรายจ่ายเป็นอำนาจหน้าที่ของใคร นะครับ ออกแน่นอนเชื่อผม นะครับ เรื่องของการผมให้ตัวแดงดูตรงนี้ครับผู้บริหารท้องถิ่นผมให้ตัวแดงครับ ตรงนี้ เอาตรงนี้ก่อนนะครับการโอนงบประมาณรายจ่ายต่างๆนะครับโอนเฉยๆ โอนเฉยๆนะครับแล้วก็การแก้ไข เปลี่ยนแปลงคำชี้แจงรายรับรายจ่ายอันนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณที่ได้ก่อหนี้ผูกพันไว้แล้วหากมิได้เพิ่มวงเงิน นะครับก็เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นเห็นไหมครับอันนี้คือ เป็นอำนาจของนายกแต่ถ้าจะเป็นอำนาจของสภานะครับพวกเราดูตรงนี้ฮะ เราดูนะ เห็นไหมครับ โอนเพิ่มโอนลดนะครับคุณภาพเปลี่ยนหรือโอนไปตั้งเป็นรายการจ่ายใหม่ เป็นรายจ่ายเป็นรายการใหม่นะครับคุณภาพเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ก่อสร้างพวกเราเห็นอะไรไหมฮะระหว่างตัวสีแดงตรงนี้กับสีเหลืองที่ผมคลุมให้ดูคือถ้าเกิดว่าจะมาเข้าสภาเนี่ยนะครับมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงฮะ มันต้องมีการเปลี่ยนเงินเพิ่มเงินลดโครงการจากที่เคยตั้งไว้5ล้านจะเพิ่มเป็น7ล้านเป็น10ล้านอย่างเงี้ยจะเพิ่มอย่างเงี้ยผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยไม่มีอำนาจนะจะต้องมาเข้าสภาเหมือนมาตั้งเหมือนมาต้องมาผ่านสภาใหม่เลยนะครับเห็นไหมคุณภาพเปลี่ยนครับ คุณภาพเปลี่ยนสถานที่ก่อสร้างอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการเหมือนจะต้องมีการพิจารณาใหม่ พวกเราแยกตรงนี้ให้ออกนะครับแยกให้ออกจำแค่ว่าโอนเพิ่ม โอนลดคุณภาพเปลี่ยนนะครับตั้งเป็นรายการใหม่อย่างเงี้ยอันนี้ต้องมาเข้าสภาโอเคไหมครับอันนี้จำตรงนี้ได้เนี่ยยังไงก็ต้องออกข้อสอบแน่นอนใครไปสอบแล้วเจอข้อสอบในหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ โอเคนะ ทีนี้ครับเรื่องของการโอนงบประมาณรายจ่ายนะครับหรือการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายและรายรับ นะครับเมื่อได้รับ อนุมัติจากผู้มีอำนาจแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะฮะ จะต้องมีการเปิดเผยให้ประชาชนทราบแล้วก็แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดให้ทราบภายใน15วันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอบต.ก็แจ้งนายอำเภออันนี้คือผู้กำกับดูแลพูดถึงว่าถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการโอนงบประมาณมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเงินลดเงินอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีการประกาศให้ประชาชนทราบนะครับประกาศคำว่าประกาศทางไหนก็ติดประกาศไว้นะครับณสำนักงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆหรือประกาศทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับอันนี้คือการประกาศเป็นการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนทราบรวมถึงมีการแจ้งผู้กำกับดูแลตามกฎหมายด้วยแจ้งนายอำเภอแจ้งผู้ว่า นะครับอันนี้ก็ จะเป็นประมาณนี้จุดนี้ออกข้อสอบแน่นอนครับหน้านี้ผมย้ำอีกหนึ่งรอบออกข้อสอบแน่นอน นะครับ ต่อมาก็ในเรื่องของการควบคุมงบประมาณฮะ หมวดที่6ในข้อ33เนี่ยก็บอกว่าผู้บริหารนะกับเจ้าหน้าที่งบประมาณนะครับนายกกับปลัดนั่นแหละก็ร่วมกันนะครับควบคุมรับผิดชอบงบประมาณรายจ่ายนะครับก็มีทั้งควบคุมรายรับรายจ่ายการเบิกเงินนะครับควบคุมบัญชีการรายงานเอกสารต่างๆนะครับแล้วก็ตรวจเอกสาร การรับการจ่ายเงินขอเบิกเงินอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของปลัดและก็นายกร่วมกัน นะครับอันนี้ข้อ34นี่ก็สำคัญนะเขาบอกว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับจะ จ่ายเงินหรือก่อหนี้ผูกพันได้ตามที่ได้กำหนดไว้เนี่ยนะครับจะต้องมีอำนาจ นะครับจะต้องเป็นไปตามระเบียบกฎหมายหรือข้อบังคับที่ให้อำนาจ โอเคไหมคือพูดง่ายๆว่าจะจ่ายเงินจะทำอะไรก็ตามจะต้องทำตามกฎหมายจะต้องมีกฎหมายรองรับจะต้องมีกฎหมายให้อำนาจทำถึงจะสามารถทำได้นะครับโอเคไหม นี่ข้อ35นี่ก็เดี๋ยวเราไปอ่านเพิ่มเติมได้เนาะ มาที่ข้อ37ฮะ ข้อ37เนี่ย อันนี้คือเขาบอกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นอาจก่อหนี้ผูกพัน งบประมาณรายจ่ายมากกว่า1ปีงบประมาณได้โดยความเห็นชอบของสภาท้องถิ่นครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ ให้ดาวไว้เหมือนกัน นะครับไปดูเพิ่มเติมผมให้เอกสารตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเราไปโหลดไปอะไรเพิ่มเติมก็ว่าไปนะครับ หมวดของการรายงานครับการรายงานก็เหมือนกันนะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเมื่อได้มีการจัดทำงบประมาณรายจ่ายเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ปึ๊บนะครับ ก็จะต้องมีการรายงานนะครับแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้กำกับดูแลตามกฎหมายนะแล้วก็ อบต.ก็แจ้งนายอำเภอนะครับภายในระยะไม่เกิน15วัน นับแต่วันสิ้นสุดการประกาศ เปิดเผยให้ประชาชนทราบ นะครับไปดูต่อตรงนี้นะครับเรื่องของ ประกาศกี่วันแจ้งกี่วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ สิ้นปีงบประมาณแล้วเนี่ยนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นก็จะต้องมีการเปิดเผยครับเปิดเผยก็คือแจ้งให้ประชาชนในท้องถิ่นทราบนั่นแหละนะครับถ้าจะแจ้งทั้งติดประกาศไว้นะครับหน้าอบต.หน้าเทศบาลก็ว่าไปหรือแจ้งทางเว็บไซต์นะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยท้องถิ่นเขามีเว็บไซต์หมดแล้วนะครับ ก็มีการเปิดเผยมีการแจ้งให้ทราบโอเคในภาพรวมของ ระเบียบฉบับนี้ก็ประมาณนี้ครับคือเรื่องของการมีเงินครับ มีเงินปุ๊บ นะครับมีเงินปุ๊บแล้วก็มีงานเอางานมาเสนอเป็นโครงการเป็นงบประมาณอะไรก็ว่าไปปลัดรวบรวมในภาพรวมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ปลัด เสนอเข้านายกนายกเสนอเข้าสภานะครับสภาผ่านแล้วก็เสนอไปผู้กำกับดูแลตามกฎหมายนะครับออกมาเป็นข้อบัญญัติเป็นเทศบัญญัติแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายตามอำนาจหน้าที่ของตัวเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับระเบียบตัวนี้เนาะ ใครที่ คิดว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ก็ นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำคลิปข้อสอบของวิดีโอนี้แต่ว่าในอนาคตผมจะมีคลิปข้อสอบของเรื่องนี้นะครับแยกมาโดยเฉพาะเลยโอเคไหมครับฝากขอบคุณด้วยครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ